สนใจปั๊ม GP ทักไปที่เพจ TTKT Studio นะครับ โอเค สวัสดีครับผม อยู่กับผม TTKT Studio นะฮะ วันนี้ก็จะพามาดู box draw ที่จะมาในวันจันทร์นี้นะผม ก็จะเป็น box draw ของSpanish League Star นะครับผม ก็รวมๆแล้วก็จะเป็นทีมของบาร์ซ่ามาดริดเอสมาดริดแต่ส่วนใหญ่จะเป็นถ้าเปิดแพ็คเนี้ยนะ full team บาร์ซ่า full team มาดริดแน่นอนนะผม ถ้าเปิดเยอะนะ ไม่ใช่เปิดแค่แสนสองแสนนะ เปิดเป็นล้านอย่างเงี้ย ได้ full team แน่นอนนะผมบาร์ซ่ามาดริดนะฮะ เรามาดูคร่าวๆครับผมว่ามีใครกันบ้างนะผม คนแรกก็เป็นคนเดิมครับผมลิโอเนลเมสซี่นะมาทุกอาทิตย์จริงๆครับผม มาทุกอาทิตย์จริงๆอาทิตย์ละเวอร์ชันนะผมไม่ base player ก็ feature สองอย่างอะนะผม อาทิตย์นี้เป็น base ว่ะนะผมก็จะมีเมสซี่ครับผมอองตวนกริสมันเซคิโอบุสเกตนะผม เทสเตเกนครับผมโทนี่โครสนะฮะคาเซมิโร่ฟรกี้เดยอง กาเรตเบลนะฮะรากิติชจาเดียลบา วารานนะผมมีซาอูของเอ็ดบัลลิตนะฮะนี่คือประมาณนะผม ส่วนนักเตะที่เหลือก็รอดูวันจันทร์นะผม จะเป็น box draw ของ Spanish League Star นะโอเค วันนี้ก็ไม่มีอะไรแล้ว มาบอกแค่นี้แหละนะครับผม โอเค ใครจะปั๊ม GP ก็ทักมาในเพจนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดแชร์ และกดกระดิ่งด้วยนะผม วันนี้ไปละบ๊ายบาย let's go.